มิสเตอร์เกษตรออนไลน์นะครับวันนี้ผมมาเชิญทุกคนครับจิบกาแฟ แลปลาหมอกันนะครับถ้าเกิดพูดถึงปลาหมอสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนะครับทุกคนจะบอกว่าปลาหมอเนี่ยมันจะมีอยู่3ข้อ ที่หลายคนแบบ รู้ได้เลยรับรู้ได้เลยข้อแรกนะครับปลาหมอตายเพราะปากเคยได้ยินเพลงของสรพงษ์ชาตรีนะปลาหมอ ตายเพราะปาก <laughs> นะครับทำไมปลาหมอถึงเป็นแบบนั้นปลาหมอตายเพราะปาก มันคือมันขึ้นมาเพื่อที่จะเอาอากาศบนผิวน้ำปลาหมอมีเหงือกพิเศษนะครับสามารถที่จะฮุบอากาศลงไปช่วยในการหายใจบนผิวน้ำได้นี่คือประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2นะครับปลาหมอมีสาบโคลน หลายคนไม่ชอบความคาวของกลิ่นโคลนหลายคนไม่ชอบกลิ่นโคลนสาบควายก็จะไม่ชอบปลาหมอเช่นเดียวกัน ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับสาเหตุเพราะว่าปลาหมอนากว่าที่จะได้กินนะครับตัว2นิ้วหรือโตที่สุดคือ3นิ้วประมาณนะครับใช้เวลาข้ามปี ปลาหมอก็เลยมีการฝังตัวรอน้ำในช่วงฝนแรกมาแล้วก็หาแหล่งน้ำใหม่เลยมีการไต่มีการว่ายทวนน้ำหรือว่าเพื่อทวนกระแสน้ำไปหาแหล่งน้ำ นี่เลยครับคือเรื่องราวของปลาหมอที่มีกลิ่นสาบต่อมาครับก้างเยอะ มันเป็น สิ่งที่บอกได้เลยว่าปลาหมอเนี่ย ทุกคนบอกว่าโอ้โหก้างเยอะปลาหมอก้างเยอะจริงๆแล้วมันไม่เยอะหรอกครับ แค่เพียงตัวมันเล็กคู่ของก้างก็ยังเท่าเดิมเหมือนเดิมตัวเล็กแต่ที่บอกก้างเยอะคือเมื่อปลาข้ามปีเนี่ยก้างมันจะแข็งเพราะฉะนั้น เมื่อก้างแข็งปั๊บเวลาเรากัดเราเคี้ยวมันจะโดนได้ง่ายเข้าไปอยู่ในลำคอมีโอกาสติดคอได้ง่ายโดยเฉพาะเด็กๆครับ นี่เลยครับคือเรื่องราวปลาหมอแต่3ข้อนี้ณวันนี้แก้ได้หมดแล้วแก้อย่างไรครับ อย่างที่1ปลาหมอตายเพราะปากแก้ง่ายๆครับ เช้าเช้ามาเราส่งเสริมการเลี้ยงปลาหมอกระชังบกใช่ไหมฮะขนาด2x4 เมตรสูงประมาณ80 เซนประมาณเนี้ยประมาณที่ผมนั่งแบบเนี้ยโต๊ะก็ประมาณ 80-90 นะครับแล้วก็นั่งก็เช้ามาเห็นปลาเล่นน้ำนั่งดูสบายๆนะฮะ จิบกาแฟแลปลาหมอเพราะปลาหมอมันขึ้นวุบ วุบวุบเราก็จิบกาแฟ แล้วก็ดูปลาหมอกันไปจิบกาแฟแลปลาหมอเราไม่สามารถจะแก้ไขให้ปลาหมอไม่ขึ้นมาฮุบน้ำได้แต่เราเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเป็นสิ่งบันเทิงใจ เมื่อคุณเลี้ยงปลาหมอภายในบ้านหรือปลาหมอยักษ์ชุมชนครับนี่คือข้อที่1นะครับข้อที่2ปลาหมอมีกลิ่นสาบโคลน เราเลี้ยงปลาหมอในกระชังบก นะครับในบ่อปูนเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้ระดับหนึ่งครับแต่เรามีสินค้าพิเศษที่จัดเป็นชุดเสริมฮอร์โมนวัคซีนเสริมน้ำปรับน้ำตัวนี้สามารถทำให้ปลาหมอเนี่ยลบคำสบประมาทของคำว่ากลิ่นสาบ แม้แต่ปลาที่เลี้ยงด้วยขี้เป็ดขี้ไก่ขี้หมูมูลสัตว์ต่างๆหรือว่าสิ่งที่ เน่าเสียนะครับลงไปในบ่อปลาตัวนี้ยังสามารถแก้ได้เลยครับ นั่นคือสิ่งที่เราลบคำสบประมาทสำคัญที่สุดครับมันทำให้เนื้อปลาหมอเนี่ยที่ใช้เวลาเลี้ยงระยะสั้นคือ 4-5 เดือนเนี่ยแน่น เกล็ดสามารถกินได้ เนื้อแน่น หนึบอร่อยรสชาติดีไม่แพ้ปลาหมอข้ามปีเพียงแต่ไม่มีกลิ่นโคลนสาบควายแค่นั้นเองครับข้อต่อมาครับในเรื่องของก้างเยอะ ผมอยากจะบอกพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับ ปลาหมอเมื่อก่อนตัว2นิ้วนะฮะก้างเยอะคู่ก้างเท่าเดิมครับก้างแข็งแต่ถ้าเกิดปลาหมอตัวเท่าฝ่ามือคือประมาณ 4 5 ถึง 6 ตัวโลหรือ 7 8 9 ตัวโลแบบเนี้ย ตัวเท่าฝ่ามือแบบเนี้ยคู่ก้างก็เท่าเดิมครับ การดัดแปลงสายพันธุ์หรือการพัฒนาเนี่ยก้างโครงสร้างมันจะไม่ใหญ่ปลาหมอที่โครงสร้างใหญ่อย่าไปเอาเนี่ย ปลาหมอต้องโครงสร้างไม่ใหญ่แต่เนื้อเยอะพอเนื้อเยอะปั๊บคู่ก้างมันเท่าเดิมแต่มันโตไม่ทันเนื้อเนื้อมันก็จะเยอะก้างก็จะน้อยสำคัญที่สุดคือปลาหมอ 4-5 เดือนมันคือครึ่งของชีวิตของมันโดยประมาณแม้แต่เคี้ยวกึบกับกึบกับบางคนทอดปั๊บกินได้ทั้งก้างนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมจะบอกว่าณวันนี้ผมมาเชิญทุกท่านครับจิบกาแฟ แลปลาหมอกันนะครับใครที่สนใจอยากที่จะเลี้ยงปลาหมอยักษ์ชุมชน ด้วยบ่อผ้าใบหรือกระชังบกขนาด2 คูณ 4 เมตร2บ่อ 1,500 ตัวใช้งบแค่เพียง 9,000 บาทรวมงบรวมนะครับ 9,000 บาทต่อรอบในการเลี้ยงและได้ปลาเนื้อเราส่งเสริมเรื่องของการขายปลาเนื้อออนไลน์ด้วยติดต่อมิสเตอร์เกษตรออนไลน์เข้ามาครับขอบคุณครับ มิสเตอร์เกษตรออนไลน์หัวข้อณวันนี้ผมจะพูดคำว่ามากินปลาหมอกันนะจ๊ะ <laughs> คำว่ามากินปลาหมอกันนะจ๊ะหมายถึงว่าปลาหมอเนี่ยมันมีอะไรพิเศษมากกว่านั้น แต่ก่อนที่จะกินต้องมีการเลี้ยงก่อน มีการขายก่อนเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะได้อาชีพเสริมรายได้นะวันนี้มาขายปลาหมอร่วมกันครับเรามีเพจขายปลาหมอออนไลน์ให้คุณเข้ามาร่วมแม่ค้าในชุมชน ผมอยากให้ปลาหมอที่เลี้ยงในชุมชนนะครับกระจายอยู่ในชุมชนไม่ได้ไปชุมชนอื่นเป็นการเสริมรายได้และสร้างอาชีพสมมุติวันนี้มิตรเกษตรออนไลน์บาวเอกเมืองคอนเนี่ย ทำงานประจำ เมื่อผมทำงานประจำ ผมหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดอาทิตย์วันเดียวผมอยากเสริมรายได้ เรารู้ว่าที่บ้านก็เป็นแหล่งชุมชนมีร้านกาแฟร้านน้ำชาตลาดเช้าก็มี ตลาดเทศบาลตลาด อบต.ก็มีตลาดเย็นก็มี แม่ค้าขายปลาก็มีแต่ปลาหมอไม่มีติดต่อกันเข้ามานะครับเรามีแนวทางวิธีการปลาหมอเนี่ยค่อนข้างจะจับง่ายขายง่ายทุกอย่างมันลงตัวได้หมดครับนี่คือการเสริมรายได้อย่างน้อยที่สุดนะครับ จากราคาที่เกษตรกรขายให้แม่ค้าพ่อค้ามีส่วนต่าง 20 30 หรือ 40 บาท ต่อกิโลกรัมก็สามารถที่จะช่วยกันครับให้ทุกคนมีอาชีพและมีรายได้ถ้าเกิดว่ามีรายได้ มีส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ30 บาทต่อกิโลกรัมสมมุตินะครับ30 บาทต่อกิโลกรัมขายสัก10 กิโลก็ได้300ครับสบายๆขาย100 กิโลก็ได้ 3,000 ครับ นี่คือการเสริมรายได้สร้างอาชีพแล้วถามว่าไม่เคยขายปลาเลยจะทำอย่างไร ขออย่างเดียวครับ ไปเรียนรู้วิธีการขอดเกล็ดปลาเป็น ไปเรียนรู้วิธีการทำปลาให้เป็น แต่เทคนิคของปลาหมอครับมีอยู่ว่าการขอดเกล็ดปลาคือขอดเกล็ดแน่ครับปลาหมอเขาจะซื้อเป็นปลาเป็นไปถ้าเกิดเป็นปลาเป็นก็ซื้อไปไม่เป็นไรก็ชั่งกิโลตั้งตักขายไปถ้าเกิดซื้อปลาตาย ก็คือใช้วิธีการชั่งปลาแล้วก็มันน็อกน้ำแข็งนะครับไม่มีการทุบหัวโป๊ะโป๊ะไม่มีนะฮะน็อกน้ำแข็งสักแป๊บหนึ่งครับ พอปลาสลบปลาตายแล้วเราก็ขอดเกล็ดเสร็จปั๊บเนี่ยเราเอาแต่เหงือกออกนะฮะชุบ หางด้านชุบเอาเหงือกออกแล้วก็คลีบข้างบนนะฮะวางปึ้งปั๊บมันจะกางวุบกึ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 บนะฮะข้างล่างมันจะมีตัวคลีบสองข้างนะก็ปึ๊กปึ๊กนะฮะแล้วก็หางโชะ จบ แล้วครับ จบแล้วครับถามว่าทำไมจบแล้วไส้ไม่ออกเหรอฮะดีเดิมไม่ขมเหรอ ปลาหมอเขาไม่เอาไส้ออก แกงเขาไม่เอาไส้ออกอยากเอาไส้ออก ไปทำที่บ้านเลยเอาไส้ออกที่บ้านถ้าเกิดปลาหมอมีไข่เสียดายเนี่ย นะครับนี่คือเรื่องราวของการเสริมรายได้ใครสนใจอยากที่จะเสริมอาชีพเสริมรายได้ติดต่อเข้ามาลงทะเบียนนะครับพูดคุยกันและก็วางแผนกันรับรองว่าไม่ผิดหวังครับเสริมรายได้สร้างอาชีพและเชิญทุกท่านมากินปลาหมอกันนะจ๊ะ ขอบคุณครับ